ตรวจเจอมะเร็งระยะที่ 4 ควรให้เขาฟังธรรมแบบไหนดีครับ เพื่อให้คลายกังวล
ตาย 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 ตายแน่ ตาย นะ ตาย กูตาย นะ ระยะ 4แล้ว กูตาย ตาย ตาย ไม่รอด ตาย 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 นะ นี่แหละธรรมมันเลิศ นะ เป็นธรรมที่ประเสริฐที่สุดแล้ว นะ เห็นไหม นะ เลี้ยงดูมันดีแค่ไหน นะ มันก็ นะ เนรคุณเหมือนเดิม สิ่งที่เนรคุณเราได้มากที่สุดก็คือร่างกายเรานี่แหละ นะ ให้อาหารอันเลิศ ให้ครีมอันเลิศ ให้ โอ้ย มีแต่ของเลิศให้มัน นะ เสียเงินกับมันไม่รู้เท่าไหร่แล้ว นะ เราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมบัญชาการมันได้เลย ห้ามมันไม่ให้เจ็บก็ไม่ได้ ห้ามมันไม่ให้เหนื่อยก็ไม่ได้ ห้ามมันไม่ให้ง่วงก็ไม่ได้ ห้ามมันไม่ให้ป่วยก็ไม่ได้ ไหนล่ะว่าร่างกายนี้เป็นของของเรา ตาย ตายแน่ ตาย ตาย <laughs> นี่แหละธรรม นะ ที่เหมาะสมกับผู้ที่เป็นอย่างนั้น ให้รู้สึกตัวซะบ้าง นะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เลย บุคคลใด นะ ที่พิจารณาความตาย อยู่เนืองๆ นะ บุคคลนั้นคือผู้ไม่ประมาท นะ ก่อนตายเนี่ย เราตายแน่ คือรู้ว่าตัวเองตายแน่ แต่ก่อนตายเราทำอะไร นะ จะกังวลก็ตาย ไม่กังวลก็ตาย ฮะ จะร้องไห้ก็ตาย ไม่ร้องไห้ก็ตายอ่ะ นะ ให้มันทุกข์แต่กายดิ อย่าให้ใจมันทุกข์ ฝึก นี่ ฝึกตายก่อนตายสิ นะ ทำยังไงล่ะ นะ ฝึกตายก่อนตายนะ วิธีเร่งรัดที่สุดเลยนะ วิธีเร่งรัดเลย ผู้ที่ป่วยนอนติดเตียงอยู่ วิธีเร่งรัดที่ดีที่สุดเลย นะ ต่อให้ป่วยอยู่ลมมันก็มีอยู่ นะ ลมหายใจก็มีอยู่ เป็นมะเร็งลมหายใจก็มีอยู่ นะ เฝ้านอนดูลมนี่ ถือโอกาสนี่แหละ เราป่วยนี่เราไม่ต้องทำการทำงานแล้ว นะ ถือโอกาสนี้ นะ เราเศร้าใจไปก็ตายเหมือนเดิมแหละ นะ แต่มันยังไม่ตายนี่ จะถือโอกาสนี้ฝึกนะ ฝึกระยะสั้นด้วย เรียนหลักสูตรลัดเลย นะ ข้ามทาน ข้ามศีล ข้ามไปทุกอย่าง เอาภาวนาเลยเนี่ย นะ ข้ามหมดทุกอย่าง นะ ดูลมนี่แหละศีลบริสุทธิ์แล้ว นะ ร่างกายก็ไม่ได้ไปทำความชั่ว วาจาก็ไม่ได้พูดความชั่ว คิดก็ไม่ได้คิดชั่ว เพราะมันคิดไม่ได้ มันเฝ้าดูลมอยู่ นะ เป็นศีลเนี่ย เขาเรียกว่าอธิศีล นะ การดูลมเข้าดูลมออกนี่จึงเป็นศีล เขาเรียกว่าอธิศีล นะ ความคิดฟุ้งซ่านไม่ปรากฏ